นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Warrior of Future เมื่อสภาวะอากาศในโลกไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ จึงทำให้มนุษย์ต้องมีการปรับตัวในการใช้ชีวิต และเท่านั้นยังไม่พอ โลกยังต้องเผชิญกับอุกกาบาตปริศนา ที่ทำให้มวลมนุษยชาติต้องพบกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่มันก็สุดแสนจะน่าสะพรึงกลัว เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่อนาคตอันใกล้ที่มนุษย์ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาวะอากาศในโลกปัจจุบันที่มันก็มีอากาศเป็นมลพิษ ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าโลกในยุคที่ผ่านมาทางด้านเทคโนโลยีมันก็ได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และหนึ่งในนั้นมันก็คือการพัฒนาหุ่นยนต์ทหาร แต่ทว่าหลังจากเกิดสงครามเพื่อชิงความเป็นหนึ่งทางเทคโนโลยี ภัยพิบัติธรรมชาติมันก็ตามมา เพราะการพัฒนาอุตสาหกรรมที่หนักมากเกินไป มันก็เลยทำให้สิ่งแวดล้อมทางระบบนิเวศทั่วโลก มันก็แย่ลงอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่ตามมามันก็คือโรคภัย และความอดอยากของประชาชน เพราะเนื่องจากอากาศที่มันก็เต็มไปด้วยสารพิษต่างๆ จึงทำให้เด็กทารกที่เกิดมาในช่วงเวลานั้น มันก็เต็มไปด้วยโรคภัยร้ายแรง ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงลูกสาวของพระเอกด้วยเช่นเดียวกัน ชื่อของเธอก็คือซิสซี่ ซึ่งในตอนนั้นซิสซี่เธอก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งและก็ต้องตายจากไป และด้วยสภาวะอากาศที่เป็นพิษ จึงทำให้ทางรัฐบาลจากทั่วโลกต่างก็ได้ร่วมมือกันสร้างสกายเน็ตที่สามารถช่วยชำระล้างชั้นบรรยากาศได้ แต่ที่แย่ยิ่งไปมากกว่านั้น ในขณะที่สกายเน็ตกำลังดำเนินไป มันก็มีอุกกาบาตยักษ์ตกลงมาในเขตพื้นที่ B16 ซึ่งนั่นมันจะทำให้สิ่งที่อยู่นอกโลก อย่างพืชต่างดาวขนาดยักษ์นั้น มันก็งอกขึ้นมาจากเศษซากอุกกาบาตที่ตกลงมา ซึ่งพืชชนิดนี้มันก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี เมื่อมันสัมผัสกับน้ำ และด้วยความโหดของมัน มันก็ได้ไล่ฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่ใกล้จนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ แต่ที่น่าแปลกไอ้พืชต่างดาวชนิดนี้ ถึงมันจะโหด แต่มันก็สามารถช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้ และชื่อที่พวกนักวิทยาศาสตร์ตั้งให้ มันก็มีชื่อว่าแพนดอร่า และพากันกลับไปที่ศูนย์สั่งการชั่วคราว พื้นที่เขตที่ 16 ทางด้านผบ.จอห์นสัน ผบ.ของหน่วย B16 เขาก็พาทางด้านพันเอกหญิงที่ชื่อว่าไทม์ให้ไปพบกับนายพลที่เป็นผู้บัญชาการสูงสุดของที่นี่ ก่อนที่เธอจะพูดบอกกับนายพลไปว่าการเติบโตของแพนดอร่านั้น มันก็แปรผันกับปริมาณน้ำฝนที่มันก็กระหน่ำตกลงมา และถ้าหากน้ำฝนตกลงมาเพิ่มแล้วก็ มันก็จะทำให้ประชากรที่อยู่ในเขตพื้นที่ B16 จำนวน 5 ล้านคนต่างก็ต้องเจอกับภัยคุกคามของพืชจากต่างดาวพวกนี้ ซึ่งแผนการที่ปรับโครงสร้างของแพนดอร่าในครั้งนี้พวกนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องการที่ทำให้พวกมันหยุดการโจมตีมนุษย์เหลือแต่เพียงหน้าที่ในการดูดซับสารพิษในอากาศเพียงอย่างเดียวเท่านั้นมันอาจจะเป็นความหวังให้มนุษย์ทุกคนสามารถกลับมาสู่อากาศบริสุทธิ์อีกครั้งโดยไม่ต้องพึ่งโดมอย่างสกายเน็ตซึ่งความหวังของโลกในครั้งนี้นั่นก็คือทีมของพระเอกต้องนำไวรัส P7N9 เพื่อไปฉีดให้กับแพนดอร่าเพื่อให้มันนั้นจำศีลและหยุดการเจริญเติบโตของพวกมันแต่ทว่าภารกิจในครั้งนี้นายพลสูงสุดเขาก็กลับไม่เห็นด้วยเพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเขาก็ได้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อทำการสร้างสกายเน็ตซึ่งถ้าหากมนุษย์สามารถควบคุมแพนดอร่าได้แล้วก็สกายเน็ตของเขามันก็จะหมดประโยชน์ทันทีแต่ถ้าหากแผนการที่เล่ามาทั้งหมดล้มเหลวทางด้านนายพล เขาก็กะจะใช้แผนสำรองนั่นคือการทำลายล้างแพนดอร่าทิ้งก่อนที่พายุลูกที่2จะเข้าโดยการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์บอมพื้นที่แถวนั้นซึ่งนั่นมันจะทำให้พื้นที่แถวนั้นถูกทำลายและก็มีผู้คนรับเคราะห์อีกประมาณ 160,000 คนกันเลยทีเดียวและหลังที่ทุกฝ่ายได้ฟังแผนการของภารกิจในครั้งนี้แล้วและหลังที่หน่วยรบอากาศที่นำทีมโดยพระเอกออกขึ้นบินไปยังพื้นที่ของแพนดอร่าเพื่อเตรียมทำภารกิจกู้โลกและพอพวกเขาขับเครื่องบินมาถึง พื้นที่ของแพนดอร่าพวกเขาต่างก็ไม่รอช้ารีบยิงสารทึบแสงใส่ไปที่พืชจากต่างดาวและหลังจากนั้นพวกเขาต่างรีบบินตามสารทึบแสงนี้เพื่อตามหาเกสรตัวเมียของแพนดอร่าแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองเส้นทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าเข้าไปนั้นพวกเขากลับถูกพืชมรณะพวกนี้โจมตีจนเครื่องบินของพวกหน่วยรบอากาศต่างก็ต้องร่วงตกไปทีละลำทีละลำและทันทีที่ทีมของพระเอกสามารถตามสารทึบแสงจนไปเจอที่อยู่ของเกสรตัวเมียของแพนดอร่าได้แล้วพวกเขาก็เลยใช้จังหวะนี้รีบทำการเริ่มโปรแกรมปล่อยให้พวกหุ่นยนต์ทำภารกิจต่อจากพวกเขาแต่ทันใดนั้นเองจู่ๆหุ่นยนต์ทุกตัวที่ถูกปล่อยออกมานั้นมันก็ทำการระเบิดทำลายเครื่องบินลำใหญ่อย่างออกาจนระเบิดไหม้กลายเป็นจุนแถมสัญญาณการติดต่อของทีมพระเอกนั้นมันก็ถูกตัดขาดไปอีกด้วยและหลังที่เครื่องบินของพระเอกได้รับความเสียหายจากการโจมตีของแพนโดล่า พอรู้แบบนี้ทางด้านผบ.จอห์นสันเพื่อนสนิทของพระเอกเขาก็เลยพูดถามกับไทม์ไปว่าก่อนที่พายุลูกที่2จะตกลงในอีก3ชั่วโมงผมก็จะเข้าไปทำการหาตัวทีมหน่วยรบอากาศและทำภารกิจในครั้งนี้ต่อให้สำเร็จก่อนที่ตัวของเขาจะรีบออกไปตามหาตัวอดีตสมาชิกในทีมอย่างร้อยตรีต้าหลางให้มาช่วยตัวเขานั้นบุกเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงตาย และหลังที่พระเอกพาลูกทีมของเขาที่รับบาดเจ็บจากเหตุเครื่องบินตกเดินแอบเข้ามาหาเครื่องปฐมพยาบาลที่ด้านในโรงพยาบาลร้างเขาก็ได้เจอกับเด็กสาวตัวน้อยคนหนึ่งที่กำลังหวาดกลัวและก็ตกใจ จากเจ้าสัตว์กลายพันธุ์จากต่างดาวและเท่านั้นยังไม่พอไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันก็ยังทำการฆ่าปิดจ็อบลูกทีมที่รับบาดเจ็บของพระเอกจนตายไปหนึ่งรายซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทางด้านพระเอกกับทหารหนุ่มและก็เด็กสาวตัวน้อยพวกเขาทั้งสามก็จะถูกไอ้พวกสัตว์ประหลาดกลุ่มนี้ทำการล้อมดักเอาไว้จากทุกที่ทุกทางและในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองทันทีทางด้านจอห์นสันเข้ามาถึงที่ด้านในเขาก็ตัดสินใจใส่ชุดเกราะเหล็กที่มันคล้ายกับชุดของไอรอนแมนทำการเปิดฉากโจมตีใส่พวกสัตว์จากต่างดาวก่อนที่รีบช่วยพระเอกและก็ทุกคนเพื่อหาทางออกไปจากโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ และหลังที่เขาช่วยกันกระหน่ำยิงพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแต่ทว่าเนื่องจากพวกมันนั้นก็มีจำนวนเยอะมากเกินไปและในขณะที่พวกเขาก็กำลังกระจนมุมท้ายที่สุดแล้วทางด้านร้อยตรีต้าหลางเขาก็สามารถเข้ามาช่วยพาทุกคนหนีออกไปจากตึกนี้ได้อย่างปลอดภัยแต่ยังไงภารกิจของพวกเขามันก็ต้องดำเนินหน้าต่อซึ่งภารกิจหลังจากนี้พวกเขาก็ต้องนำเอากระสุนพันธุกรรมที่มีไวรัส P7N9 เข้าไปทำการฉีดที่ตำแหน่งที่เกสรตัวเมียอยู่เพื่อแพนดอร่านั้นมันหยุดการเจริญเติบโตแต่ทว่าก่อนอื่นพวกเขาก็ต้องรีบออกไปตามหาไอ้กระสุนพันธุกรรมนี้ที่มันก็กระเด็นออกไปตอนที่เครื่องบินของพวกเขาตกและหลังที่พระเอกกับผบ.จอห์นสันใส่ชุดเกราะเหล็กไอรอนแมนเข้าไปสำรวจพื้นที่เพื่อเอากระสุนพันธุกรรมที่อยู่ด้านในซากปรักหักพังนี้ตามภาพที่โดรนบินสำรวจและหลังที่พวกเขาทั้งคู่พร้อมกับลูกทีมอีก2คนช่วยกันจัดหนักจัดเต็มจัดการศัตรูจากต่างดาวที่เข้ามาขวางและสามารถเอากระสุนพันธุกรรมนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วและหลังที่พวกเขาได้รู้ความจริงว่าเครื่องบินลำเลียงนั้นมันก็ไม่ได้ตกเองแต่มันก็เป็นฝีมือหุ่นยนต์ที่ทำการปลดสลักระเบิดพระเอกเขาจึงรู้ทันทีว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นมันต้องเป็นฝีมือของมนุษย์ที่กำลังควบคุมหุ่นพวกนี้อยู่ ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นั่นก็คือนายพลใหญ่อย่างทางด้านชอลลี พอรู้แบบนี้มันจึงทำให้พระเอกถูกชอลลี ทำการปิดสัญญาณการเชื่อมต่อสื่อสารกับศูนย์บัญชาการและเท่านั้นยังไม่พอเขาก็ยังสั่งบังคับให้หุ่นยนต์รบที่ปล่อยลงมาในพื้นที่นี้เข้าโจมตีรถของพระเอกแบบไม่ยั้งแต่ทว่าด้วยฝีมือการขับรถขั้นเทพของต้าหลาง ที่สามารถขับหลบ missile ของหุ่นยนต์2ตัวนี้ได้จึงทำให้หลังจากนั้นทางด้านพระเอกกับจอห์นสันที่ใส่ชุดเกราะเหล็กต่างก็ช่วยการโจมตีใส่หุ่นยนต์ของชอลลีที่พยายามขัดขวางภารกิจกู้โลกของพวกเขา และในขณะที่พวกเขากำลังถูกหุ่นยนต์เหล็กพวกนี้ทำการปิดจ็อบ จึงทำให้เพื่อนซีของพระเอกอย่างจอห์นสัน เขาก็เลยตัดสินใจที่ยอมสละชีวิตของเขาลากหุ่นรบที่กำลังตามไล่ล่าพวกเขาอยู่ให้ร่วงตกไปกับเขาที่ด้านล่างตกลงไปต่อหน้าต่อตาของพระเอกแต่ด้วยความแข็งแรงของชุดเกราะเหล็กมันก็เลยทำให้จอห์นสันเขาก็ยังมีชีวิตรอดและพอทางด้านพระเอกออกเดินทางไปยังสถานที่เป้าหมายที่มันก็มีเกสรตัวเมียของแพนโดล่าอยู่แต่ทว่าไอ้พวกหุ่นรบของชอนลีมันก็ไม่ยอมลามือง่ายๆพวกมันก็เลยกระหน่ำสาดลูกระเบิดอย่างกระสายฝนเพื่อทำการขัดขวางไมาให้ทีมของพระเอกนั้นเข้าไปทำการฉีดไวรัสพันธุกรรมตัวนี้ได้สำเร็จแล้วพอทางด้านสัญญาณสื่อสารของทีมพระเอกสามารถกลับมาใช้งานได้ จึงทำให้ทางด้านพันตรีไทม์เธอก็เลยเดินมาพูดบอกกับชอนลีว่าคุณต้องทำการยกเลิกคำสั่งโจมตีของคุณเดี๋ยวนี้ซึ่งตอนนี้ทางด้านทีมของพระเอกพวกเขาต่างก็ยังคงพยายามช่วยกันยิงถล่มหุ่นยนต์รบทั้งสองตัวนี้แถมมันก็ยังมีหุ่นที่หน้าตาคล้ายกับเจ้าแชปปี้จากกลเปลี่ยนโลกอีกด้วย ซึ่งเจ้าหุ่นตัวนี้มันก็ทำการอัดพระเอกแบบไม่เลี้ยงแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความโหดดิบเดือดของพระเอกที่อยากทำให้โลกนี้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งในที่สุดเขาก็สามารถจัดการตัดหัวของมันจนขาดกระเด็นและด้วยความบ้าระห่ำของต้าหลางพวกเขาก็สามารถจัดการพร้อมกับทำลายหุ่นสังหารพวกนี้ได้สำเร็จแต่ที่แย่ยิ่งไปมากกว่านั้นในที่สุดสายฝนที่เป็นพายุลูกที่สองมันก็กระหน่ำตกลงมา จึงทำให้แพนโดล่าต่างก็ขยายและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วจึงทำให้จอห์นสันที่เขาสามารถรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์เขาตัดสินใจที่เข้าไปที่ด้านในเกสรตัวเมียของแพนโดล่าเพื่อนำเอากระสุนไวรัสทำการขว้างระเบิดเข้าไปที่ฐานของมันด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งในที่สุดความตั้งใจของพวกเขามันก็สำเร็จและทันทีระเบิดไวรัสตัวนี้ทำงานเจ้าแพนโดล่ามันก็หยุดการเจริญเติบโตพอรู้แบบนี้จึงทำให้ชอลลีเขาตัดสินใจที่จบชีวิตของเขาด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว และภาพก็ตามไปที่1สัปดาห์ต่อมาซึ่งตอนนี้สภาพอากาศของโลกมันก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้โลกใบเดิมมันก็ถือกำเนิดใหม่อีกครั้งแต่ทว่าภารกิจของพระเอกกับคู่หูของเขาอย่างทางด้านจอห์นสันที่พยายามจะปกป้องโลกใบนี้มันก็ยังคงดำเนินต่อไป และภารกิจของพวกเขาครั้งใหม่นั้น มันก็คือการเดินทางไปดวงจันทร์ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ